สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาร้องหนึ่งเพลงครับ เป็นเพลงที่หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับ ก็ไม่ต้องโทษใคร ไม่ต้องโทษดาว ไม่ต้องโทษฟ้า โทษฝน โทษตัวเอง มาลองดู
ความจริงที่ฉันต้องการเก็บไว้ มันทำให้ฉันต้องคอยห่างเธอ ไม่กล้ามองไม่จ้องตาไม่ค่อยมาเจอ เดี๋ยวจะเผลอ เกิดหลุดปากอะไรไป บังเอิญคืนนั้นพระจันทร์สุดสวย บังเอิญตอนนั้นเหลือเธอกับฉัน ทั้งสายลมและแสงดาวก็เหมือนแกล้งกัน บังคับกัน จนฉันทนไม่ไหว ไม่มีทางหนีได้เลย ฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนาน ไม่อยากให้รู้ให้จำ ไม่อยากทำให้รำคาญ เพียงแต่คืนนั้น ทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง
ต้องโทษดาวครับ ของเบิร์ด ธงชัยนั่นเอง ก็ วันนี้มาแค่นี้ครับ อีกครึ่งเพลงครับ ลองไปหาฟังดูแล้วกันนะครับ ก็หลังจากที่หยุดยาวกันมา ก็มาเริ่มต้นวันทำงานนะครับ ก็ หลายๆคนก็แฮปปี้ดีนะครับ ได้ทำบุญกลับบ้านอะไรเงี้ยนะครับ ก็ทำงานกันต่อไปครับ ใช้ชีวิตกันต่อไป อีกโอ้โหอีกตั้งครึ่งปีนี่ครึ่งปีแล้วเร็วเหมือนกันอย่างที่เคยบอกไป อะไรยังไม่ทำก็เต็มที่ครับ ไปแล้วครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ